นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
จับมือจับมือหน่อย มั่นใจไหม
ไม่เป็นไรนะครับ
มั่นใจเต็มร้อยครับ
มั่นใจเต็มร้อยนะโอเค
เขาแพ้เขาชนะขออภัยนะครับ
ร้อนร้อน มั่นใจไหม
เอาต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศ
มั่นใจนะ มั่นใจเต็มร้อยนะ
ระดับ
นะครับ football นะครับบ้านสนุกนะครับ
ซ่อมสตาร์ทช่างรอนมั่นใจครับ
โอเคโอเค
ครั้งที่หนึ่งนะครับ ระหว่างนะครับ
มั่นใจไหมมั่นใจไหมวันนี้แชมป์รายการแรกของปีนะ
น้องออมสิน
มั่นใจนะ
กับ
สู้เพื่อพี่แดนอี
บัส
พี่แดง
สุครับผม
บัสมั่นใจไหมบัส
อีซูซุ นะครับ
มั่นใจนะ เต้มั่นใจวะ แชมป์รายการแรกแล้วเอาได้นะ50,000นะ เอา
เอา
50,000เอาได้
ทีมงานนะครับที่ว่าไป
50,000 50,000เอาได้นะ
นะครับรอก่อนนะครับเพราะเรามีรางวัลดาวซันโวนะครับดาวซันโวนะครับ
โอเค แชมป์รายการแรกของปีครับ นัดชิงครับผม สาย4ตัวนะอยู่ในสนามตอนนี้
เอาตอนนี้นะครับตัดภาพมาที่สนามการแข่งขันนะครับทีมพี่แดนอีซูกับน้องเอาสินนะครับตอนนี้เบอร์10ของพี่แดนได้ไหมได้เลยอ้าว1-0ครับผม
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
แต่ว่า
เฮ้ยโอ
ยังไม่ได้ตัดสิน้นะครับว่าใครจะชนะใน
ลูกแรกครับลูกแรกครับลูกแรก
รายการนี้ เพราะว่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
1-0แล้วครับผม
เบอร์11
ฮะน้องออมสินเล่นมาทางฝั่งขวา จะว้าจะเข้าใหญ่หรือไม่จะว้าจะเข้าใหญ่หรือไม่ ยิงซ้ายลูกนี้โอ
บอลครับ บอลลูกนี้เสียงสุดอันแรกอิงเข้าไปโอ้โห เบอร์5โยกซ้ายปั๊บ ซ้ายซ้ายซ้ายเรื่องบอกขวาขวาเอากูว่าเตะหรอ เอานะครับเอานะครับกองเชียร์เอานะครับ เบอร์5เบอร์5โยกซ้ายปั๊บ เอาแล้วครับ เหลืออีก2คนเท่านั้นครับ จะได้รู้ผลการแข่งขันในวันนี้ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ ปฐมฤกษ์
มั่นใจด้วยบัส
สวนพ้นคอยครั้งที่1ตอนนี้ ฝั่งพี่แดนอีสุนำไปแล้ว1ลูก ต่อไปเป็นฝั่งของพี่แดนเบอร์4ส่งออกมายิง
เฮ้ย
หนึ่งคนสุดท้ายวัดดวงมาเตะอีกหนึ่งคนนะครับ ทีมละหนึ่งคน
ขวามือประตูขวามือประตู
เบอร์ 26
ขวามือประตู
สินเสนวิทย์ยิง ก็ยัง
ขวามือประตู
ยิงหรือยังยังไม่ เสียงปรบมือสวดๆจากบาทนะครับ